State of knowing หรือภาวะหยั่งรู้นะอาจารย์จะพูดคำนี้ก่อน มันเป็นสภาวะธรรมชาติของเราเลยเวลาที่เรา align กับ Atma และกับ Source นะคะ มันเป็นสภาวะที่อาจารย์บอกไงว่าปล่อยถอยลอยตัว พอลอยตัวเสร็จปุ๊บเนี่ย แนบหน้าไปกับซอส แนบเนียนอย่างต่อเนื่องนะไม่ได้แบบติดติดดับดับนะคะ อยู่ในสภาวะนี้สามารถ maintain ได้ต่อเนื่องนะคะ เป็นสภาวะที่สิ่งที่เข้ามามันจะเป็นสัจจะความเป็นจริงทุกคน มีความมั่นใจว่าสิ่งนี้คือ 100% ตอนนี้ได้ข้อสังเกตเพิ่มถ้าเกร็งก้น <laughs> เกร็งก้นกรามแน่นคนกัดกรามนะไม่คลายกรามนะใช่และอีโก้ทำงาน <laughs> โอเคนะคะ เวลาเรา knowing นะสิ่งที่มันเข้ามาเนี่ยเราจะรู้ว่ามัน 100% มันไม่มีช่องว่างให้สงสัยเลยทุกคน มันไม่จำเป็นต้องมีหลักฐานในสนับสนุนด้วยมันจะแน่ใจเข้าใจไหมคะ แล้วมันไม่ต้องมีการแปลสารหรือตีความใดๆอาจารย์ไม่เคยต้องตีความเลยนะเวลาเนี้ยจะลงมาให้อาจารย์ทำไลฟ์แต่ละไลฟ์นะปุ้มลงมาเลยชัดๆไม่จำเป็นนะมันนำมาตีเป็นดอกมงดอกไม้ทุกคนว่าต้องมาตีอีกทีนึงคืออะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะไม่มี symbol knowing ไม่จำเป็นต้องมี symbol มันคือสัจจะ ลงมาเต็มๆเข้าใจไหมคะ เป็นข้อมูลที่มัน pure positive เท่านั้น นะ pure positive แปลว่าอะไรมันเหนือความเป็นขั้ว แล้วแปลว่าอะไรทำตามแล้วไม่สร้างกรรม ถูกไหมกรรมนี่ยังมีความเป็นขั้วอยู่ใช่ป่ะทำไปแล้วไม่สร้างกรรมนะมันจะเป็นข้อมูลความเป็นจริงที่มันเป็นภาพใหญ่ของชีวิตว่าเราควรจะทำอะไรนะเส้นทางชีวิตของแต่ละ Atma ว่าต้องทำอะไรนะ และเป็นความเป็นจริงที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะทุกคนแต่ความเชื่อเปลี่ยนแปลงได้ถูกไหมแต่ไอ้สิ่งที่ได้รับมาจาก knowing เนี่ยมันเป็นสัจจะความเป็นจริงมันไม่เปลี่ยน นะ เป็นภาวะที่เวลาเรา manifest เนี่ยเราจะไม่แบบ ฉันต้องการ manifest บ้างฉันต้องการได้ manifest เงินก้อนนั้นก้อนนี้ฉันต้องการ manifest ไม่มีนะ เราจะเป็นภาวะที่แบบวางใจอ่ะทุกอย่างมันสวยงามมันดีงามอยู่แล้วอ่ะเข้าใจไหมคะเราจะปล่อยให้มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ Knowing มันจะเป็นแบบนี้ แล้วเวลารับแรงบันดาลใจที่เข้ามามันจะเป็นแรงบันดาลใจที่เข้ามาเป็นระยะระยะนะคะ แล้วก็ไหลเข้ามาเองตามธรรมชาตินะเพื่อจะได้ไป take action ต่อเก็ตไหมว่าต้องทำอะไรยังไงเป็นการคุยกับเป็นการทำงานร่วมกันกับเรากับอีโก้อย่างแนบเนียนสนิทอย่างนี้ละกันคุยกันรู้เรื่องอะ train กันแล้วอะ train อีโก้ตัวเองแล้วอะ ทำงานร่วมกัน ไม่ขัดแย้งกันไม่สู้กัน get ไหมคะ แล้วปกตินะถ้าเกิดอีโก้สู้นะ Higher Self เขาไม่เล่นด้วยคือเข้าใจป่ะ หมาเลียปากเราไม่ยุ่งอ่ะเข้าใจไหม ถ้าเกิดเธอดึงดันเธอดื้อฉันก็ปล่อยฉันไม่แคร์เข้าใจป่ะ มันคนละระดับอ่ะ เขาก็พูดแค่ครั้งสองครั้งแล้วก็ไปแล้วเธอก็เรียนรู้ของเธอไปเองแล้วกันอย่างเงี้ย นะ ใน state of knowing นะ